เปิดมา3ชิ้นแล้วจีซองยังไม่มาเลยเอาดีๆเก็บไม่ได้จีซองเลยเหรอ คุณพรีจริงปะเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับPaPha Channel แล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะPaPha ก็จะพาไปแกะคราวนี้นะคะเราจะมา unboxing อัลบั้ม 3 ของน้องดรีมนะทุกคน ISTJ ใช่ไหมคะทุกคนใช่ปะชื่อบั้มถูกปะ ISTJ เนาะทุกคนของน้องดรีมกันนะคะทุกคนก็คือเราอะได้แกะไปแล้วชุดหนึ่งซึ่งเป็นของน้องคิระนะคะเราก็แบบลงสุ่มสายไปเล่นๆเนาะก็ไม่ได้ตามเคยค่ะทุกคน นั่นแหละเนาะทุกคนก็แต่ว่า เขาเรียกว่าไงนะ แกะบั้มของน้องคิระก็คือได้การ์ดออจีซองมาเลยทุกคน นี่อะไรนี่ ได้ออจีซองแกทุกคนและประเด็นคือก่อนหน้าที่น้องคิระจะมาส่งฉันไป F มาค่ะ1ใบก็คือตอนนี้ก็คือมีจีซอง2ใบแล้วนะทุกคนก็ถ้าสมมุติว่าในนี้ได้อีกใบหนึ่งก็คือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ฉันแกะได้น้องจีซองเยอะแยะมากมายแล้วก็ การ์ด benefit ของ น้องคิระนะคะทุกคน นี่นะทุกคน ก็น่ารักนะแล้วก็คือความที่ดิฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันไม่น่าจะมีดวงในการ แกะได้จีซองเองก็ไปหาลงหาแลกมาไว้เตรียมเรียบร้อยก็ไม่รู้ว่าถ้า บุญบาปยังไงแกะแล้วได้ซ้ำอีกก็ กูร้องแค่นั้นแหละแรกมา เป็นโปสการ์ดน้องจีซองนะส่วนตัวนี้ก็ซื้อมาพร้อมกับการ์ดน้องจีซองเลยนะทุกคนนี่นะ เดี๋ยวขึ้นชื่อเบอร์ไว้เพราะจำไม่ได้นี่เป็นโพลารอยด์น้องจีซองเนาะทุกคน ก็คือแกะไม่ได้สักอันนะคะโพลารอยด์ที่เราแกะได้คือแกะได้โน่จ้าอีฉันแกะได้โน่โอ้โหทุกคน มาดูของในบั้มกันดีกว่า ฉันจะได้น้องจีซองอีกไหม บั้มนี้เราก็ซื้อกับร้านเดิมเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะแปะชื่อร้านไว้ให้ร้านนี้เราแบบ พีด้วยสบายใจทุกครั้งนะคะทุกคน บั้ม NCT เราก็พีไปกับเขานะทุกคนคืออะไรไม่รู้ตอนนี้เยอะไปหมดตอนนี้คืองงว่า อะไรคืออะไรอันนี้น่าจะเป็น benefit จาก K-Town ส่วนใบนี้คือ อะไรอะแล้วข้างหลังไม่เหมือนกันด้วยนะ ข้ามเหมือนกันนะแต่น่ารักดีเนี่ยนะทุกคน แล้วก็อันนี้ของพี่มาร์คนะ นี่เนาะ ขอดูเริ่มจาก S mini เลย ด้านในขอดูข้างในหน่อย ไม่มีอะไรเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็ไปโหลดของ S M Smart หรออะไรวะ S Smart อะไร Smart Smart สักอย่างเดี๋ยวแปะชื่อแอปไว้นะทุกคนแล้วก็ไปสแกนฟังเพลงได้เลยนะคะทุกคน โอ้ยเดี๋ยวดูด้านหลังกันน้องที่ทรงหล่อมากค่ะทุกคน1 2 3ใบแรกเป็นใครใครอะน้องอินจุนโอ้ยน้องอินจุนน่ารักจังเลยอะโอ้ยน้องอินจุนน่ารักมาก ต่อไปเป็นเวอร์กล่องนะคะทุกคนซื้อมากล่องเดียว อันนี้ใช่ป่ะที่เรียกว่าเวอร์ QR ที่มันมีกัน7คนน่ะ ซึ่งไม่มีปัญญาซื้อนะคะ ครบ7คนมีปัญญาแค่1คนถ้วนค่ะ ก็คือน้อง ก็คือเป็นเวอร์ชั่นของน้องจีซองคนเดียวนะคะทุกคน ยังไม่เคยเห็นเลยด้านในเป็นยังไงอะ <laughs> บอกเลยว่าต้องนกค่ะ ได้ standee โอ้ยได้สติกเกอร์เจโน่ <laughs> ได้สติกเกอร์เจโน่เนาะ แล้วก็เป็นชื่ออะไร standee ของแฮชานนะทุกคน บอกเลยว่าต้องนกนะคะทุกคนฉันเตรียมใจมาจากบ้านแล้ว แล้วไหนคือการ์ดเหรอ จะได้ยังไม่ดู แอบไว้ก่อน แต่ว่าข้างในก็คือจะมีเป็นรูปน้องจีซองทั้งนั้นเลยนะ ด้านหลังการ์ดจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ในนี้การ์ดแต่ละใบเนาะทุกคน ก็ น่ารักดี นี่นะ ก็คือแบบน้องจีชอง จีชองอะไรจีซองแบบฉ่ำๆนะคะทุกคน เหมาะกับการคนนกเมสอย่างดิฉันมากเลย feel เหมือนได้การน้องจีซองหลายใบ แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะคะทุกคน คือเขาทำมาเป็นแบบการ์ดแข็งเลยนะ ทำดีนะเนี่ย มาดูการ์ดค่ะ หนึ่ง สอง ปึ๊บ ใครแฮชานปะอุ้ยแฮชาน นี่ไง อ๋อ แฮชานปะ <laughs> นี่เราทุกคน ได้แฮชานคู่กันเลยจ้ะ เป็นไง วะ นี่สองชิ้นที่สองแล้วนะ นกเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเป็น digipack นะทุกคน มาดู digipack กันต่อ ว่าอีฉันจะนกหรือไม่ อันนี้คืออะไรเนี่ย ทำไมมันแปลกๆอ่ะ อ๋อ เขาคือ เฮ้ยมันไม่ได้ปกติมันไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่ใช่หรอ คือมันทำ อันนี้คือ เป็นโปสเตอร์มาอย่างนี้เลย คือทุกครั้งมันไม่ใช่อย่างนี้นี่ มันลืมป่ะ <laughs> หรือว่าครั้งนี้มันเป็นอย่างนี้หรอ คือเรายังไม่เคยไปดูคนอื่นแกะเลยไง เอ้ยมันคือมันเป็นแบบนี้เลยหรอ คือปกติมันจะเป็นซองใส่มาให้ใช่ปะ แล้วเราก็จะดึงแผ่นซีดีออกมาจากซองมีค่ะ ว่าแต่โปสเตอร์มันก็ใหญ่ขึ้น เอาเถอะ ประหยัดงบมั้ง แล้วไม่ แล้วคือจะเก็บยังไงต่อ ก็ทำไม่เป็นแล้วไง เอา ก็นี่เนาะทุกคน ด้านนี้ก็จะเป็นรูปน้องจีซองกับ list เพลงทั้งหมดของบัมนี้ แล้วมี10เพลงไหม ใช่ 10เพลงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรูปน้องจีซองเป็นโปสเตอร์นะคะทุกคน ก็เก็บไงอะ เมื่อกี้ดึงออกมายังไงเนี่ย อ๋อ ทำอย่างนี้เนาะ โอ้ยเนาะสู แผ่นซีดี โอ้ แผ่นซีดีสวยอยู่ เนี่ยนะ แผ่นซีดีเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าไง โปสการ์ดเหรอ นั่นแหละ เป็นรูปน้องจีซองเนาะ ได้มา4ใบ ตัดหัว การ์ดเปิดอะ เดี๋ยว นี่นะ มาดูการ์ดค่ะมาดูการ์ด ปึ๊บใครอ่ะอุ้ยน้องเจมินแต่ไม่ได้อยากได้เวอร์นี้อยากได้อีกเวอร์หนึ่งลูกมาหามามีนะน้องเจมินอุ้ยแต่น้องเจมินรูปนี้บล็อกตาเวอร์มาก น่ารักอ่ะ นี่เปิดมา3ชิ้นแล้วจีซองยังไม่มาเลย แล้วทั้ง3เวอร์นี้ก็คือยังไม่ได้น้องจีซอง จะลองงานแล้วนะเนี่ย มาดูเวอร์นี้ต่อนะคะ เวอร์กล่องสีชมพูอ่ะ อันนี้ก็จะได้โปสการ์ดมารูปละ2คนใช่ไหม คนละ2รูปรูปละ2คนเลย ช่างมันละกันนี่นะคะคนแรกก็พี่มาของเราเนาะทุกคน น้องอินจุน แฮชานเอ้ยเจโน่ก่อนลืมพี่โน่ลืมพี่โน่แฮชาน น้องแจมิน น้องเฉินเลอร์ แล้วก็น้องจีสองน้องทุกคน7 member ครบนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นโปสเตอร์ โปสอันนี้สวยมากนะทุกคน แล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบ thank you เนาะทุกคน นี่นะโปสเตอร์น่ารักมาก แล้วก็เป็นแผ่นซีดีแผ่นซีดีนี้ก็น่ารักมาก เป็นแบบ อย่างนี้อ่ะน่ารักมากเลยนะทุกคน นี่นะ แล้วก็ตัวข้างในก็คือ เปิดแล้วเหมือนจะขาดง่ายมากเลยทุกคน ก็เลยแบบว่า ต้องแบบระมัดระวังนิดนึงเนาะทุกคน ก็จะเป็น2เวอร์มารวมกันในนี้นะทุกคน คืนนี้เรา feel มันจะเปิดได้แรงหน่อย แต่เราแอบฉีกไปแล้วนิดนึงนะทุกคน ไม่นิดค่ะ กูบ้าแรกกูก็ฉีกไปเลยนะทุกคน ก็คืออันนี้เป็นรูปของภาพเวอร์สีเหลืองใช่ไหมเล่มเหลือง คือแบบดูดีไปคนละแบบกันนะแต่มันคือดีทุกอันนะชอบมากเลยบ้านเนี้ย ดูแอบดูโตขึ้นจริงๆนะแต่ก็แบบว่าไม่ได้โตแบบโตตะโกนขนาดนั้นนะทุกคน แต่คือโตแคนดี้ แคนดี้คือ feel เด็กน่ารัก เด็ก3ขวบ ส่วนอันนี้จะเป็น feel แบบเด็ก3ขวบครึ่งนะคะทุกคนเนาะก็น่ารักมากนะทุกคน จำไม่ได้ว่าฉีกหน้าไหนไปหรือเปล่านะทุกคน แต่ส่วนใหญ่ที่ฉีกไปก็จะเป็นน้องจีซองทั้งนั้นแหละ แต่ว่าบัมมันคือจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะฉีกแค่เปิดแรงไปนิดนึงแล้วมันก็แบบแหวกไปอย่างเงี้ยเลย ก็เลยแบบว่าโอเคฉันต้องฉีกใช้แล้วแหละ คือ feel มันขาดง่ายมากเห็นปะดูดิ มันเป็นอย่างนี้อุ้ยมันดังคึกอีกแล้ว ไม่เป็นไรแต่อันนี้เราไว้มาทำตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็เลยแบบว่าเปิดในนี้ดูดีกว่า ใครที่จะเปิดก็ระมัดระวังถัดไปเป็นเวอร์สีของสีฟ้าเนาะทุกคนจำชื่อเวอร์ไม่ได้อะดิ ก็คือน่ารักมากนะทั้งสองเวอร์ ที่น้องจีมินรูปนี้โคตรหล่อเลยทุกคน หล่อมากค่ะฉันงงเลยมาโมมามีไม่เป็นแล้ว คือมันมองในกล้องมันไกลอ่ะทุกคนมันเลยดูไม่ออกว่าใครเลยจะไม่พูดชมใครนะคะวันนี้ฉันดูไม่ออกว่าเป็นใคร แต่คือว่ามีดีนะเอาดีรู้สึกว่างานอาร์ตคือดีมาก ทั้งหมดเป็นเนื้อเพลงอะทุกคน มีการ์ดสองใบ ดูการ์ดคู่ก่อนแล้วกันหนึ่งสองปุ๊บ เอาได้คู่เดิมเฉยเลยกู <laughs> ได้คู่เดิมนะคะทุกคน จริงๆอันเนี้ยอยากจะเก็บแค่ครบ3อัน แต่ในเมื่ออันที่2มันไม่มาให้เราก็จะเก็บแค่อันเดียวเหมือนเดิม ตอนแรกคิดว่ามันคงไม่ได้ซ้ำแล้วเราค่อยไปหาอีกใบหนึ่งมาเสริมกันซ้ำนะคะทุกคน โอเคไม่เก็บ หนึ่งสองปุ๊บ อุ้ยใครอุ้ยน้องเจมินน้องเจมินน่ารักมากทุกคน ทุกคนน้องเจมินรูปนี้น่ารักมากเลย อุ้ยจำไม่ได้แต่ว่าไม่ได้อยากได้นี้แต่รูปนี้ก็น่ารักมากเลยอ่ะ ถัดไปมาดูเบอร์สีฟ้านะคะทุกคน อันนี้เป็นการของน้องจีซองเนาะซึ่งเมื่อกี้แอบเห็นแบบแวบตรงปลายเสื้อรู้สึกว่าจะไม่ใช่จีซองแบบแวบคือถ้าสมมติว่าอีฉันไม่ไปแลกอ๋อไม่ใช่อันนี้ไม่ได้แลกมาค่ะอันนี้แกะได้มาจากน้องคีราเนาะลืม เห็นปะแลกจนกูงงไปหมดแล้ว ปกติก็คือต้องไปหาแลกอย่างเดียวค่ะไม่เคยจะมีหรอกมาแกะดงแกะได้อะไรเพอเจอร์ ซึ่งวันนี้เราแกะได้เป็นโปสการ์ดของ น้องอินจุนก็ไปแลกมาเรียบร้อยแล้วไปแลกเป็นคนนี้มา ใช่ โปสเตอร์ดูโปสเตอร์ก่อน เนาะโปสเตอร์ ก็คือรูปหน้าปกเลยเนาะทุกคน น่ารักดีก็อาจจะเปิดอันนี้ได้กว้างมากนะคะทุกคน นี่เนาะเปิดมาก็เชโน่เนาะเมื่อกี้เราไม่เจอหน้านี้ใช่ไหม ก็คือจริงๆต้องเป็น เชลเลอร์กับจีซองแล้วชิดหน้านี้ แล้วก็พี่มากับน้องแจมินเนาะแล้วก็ แคชานกับน้องอินจุนกับจีซองเนาะ ก็คือบ้านนี้คือดูหล่อเท่มากนะทุกคน นี่นะหล่อเท่ทุกคนเลยดีๆกว่าน้องแจมินก็คือแบบ ทิ้งไปแล้วโปรโมทแม่อะไรมาโมมามีอะไรเพอร์เซอร์นะคะทุกคน หล่อแบบหล่อหล่อแบบตะโกนบอกแล้วว่าบ้านนี้ดูโตกันขึ้นมานิดนึง อันนี้แบบอัปเกรดให้ได้4 ขวบนะเอาดีๆนะ เฮ้ยมีความน่ารักของน้องดีไงน้องดีคือมาพร้อมกับความน่ารักของทุกคนไม่ว่าจะโตไปแค่ไหนเราก็จะมองว่าเป็นเด็กน่ารักเหมือนเดิมค่ะทุกคน เนี่ยดีๆเห็นคอนญี่ปุ่นแล้วก็คือแบบเมื่อไหร่จะมีวาสนาของไทยแลนด์แล้วบ้าง เอาดีๆราชมังก็ราชมังเถอะจะตรงไหนก็ได้กูยอมอยู่บนดอยสุดก็ได้ขอแค่มาจริงๆ คืออยากไปมากคอน NCT อ่ะแต่ไม่มีวาสนาดิทุกคนไม่ถูกหวยไม่รวยสักทีอยากรวยนะคะทุกคนอยากถูกหวยประมาณ60 ล้าน น้องแจมินเอาดีๆแบบพูดแบบออกมาจากใจหมามีเลยนะ ก็คือหล่อมากเหมาะแล้วที่ต้องใส่เพลง SOS มานะคะช่วยดิฉันด้วยนะคะทุกคนน้องแจมินหล่อโพด หล่อมากเลย แล้วก็น้องอินจุนกับแฮชานใช่ปะ เห็นแบบ นี่พี่โน่โคตรหล่อเลยอะไอหนุ่มฝรั่งของดิฉันนะคะทุกคนหล่อมากอยากได้ฝรั่งที่จิตใจ น้องจีซองหล่ออะ ทำไมหล่อกันจังอะ อันนี้น้องมาร์คกับน้องเจมินเนาะหล่อมากอะทุกคน พี่โน่นี่คือแบบ หล่อตะโกนอะ หล่อมากนะคะทุกคนอันนี้ ฉันเลิกกับน้องอินจุนเนาะหล่ออะแล้วน้องอินจุนคืออะไรสอดปงสอดปากคุณพี่ หล่อมากค่ะ ยิ้มทำไมก่อนงง ก็เขาแค่ขึ้นปกหน้าใกล้ๆกันเฉยๆนี่หรอแล้วก็เชลเลอร์แล้วก็รูปรวมแล้วก็น่าจะเหลือเนื้อเพลงปะไม่ใช่ที่ได้เห็นที่มานะทุกคน แล้วก็หมด คือเท่มากนะโปสการ์ดก่อน ครั้งที่แล้วได้น้องอินจุน แล้วก็ไปแลกเป็นจีซองมาเรียบร้อยแล้วน้องจีซองจะมาไหมแค่นั้นแหละ1 2ปึ๊บ อุ้ย กูโยนทำไม ได้เจโน่ค่ะทุกคน ได้เป็นเจโน่นะคะมาเป็นการ์ดต่อมา1 2ปึ๊บ ใครเหรอ ได้น้องแซงกับเจโน่ปะเตงเฮ้ยงงมากเวอร์ อยากเก็บคู่สีเหลืองนะคะทุกคนเอามาดูซิว่า โน่หรือมินจะมาหรือไม่มาทั้งคู่ อยู่ดีๆก็สามัคคีกันไม่มาอย่างนี้นะแต่ว่ามีฉันได้โนมินจ้าอัลบั้มสีฟ้า อ่ะมาดูตัวแผ่นซีดีก่อนเนาะนี่นะแผ่นซีดีก็จะเป็น feel แบบ อันนี้คือแบบ feel เด็กนิเทศเนาะสายฟิล์ม นี่เนาะทุกคน ส่วนอันนั้นก็จะแบบบ้านรูปบ้านเนาะ อันนี้เป็นแบบนิเทศเอกฟิล์ม แล้วก็โปสเตอร์ อ๋อเออใช่โปสเตอร์ใหญ่ยังไม่มาส่งนี่หว่า รอโปสเตอร์ใหญ่ไปก่อนเอ้หรือมีโปสเตอร์ใหญ่ปะวะ มีเนาะมี เขาน่าจะยังไม่มาส่ง อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ฉีกก็ยังอยู่ดีมีสุขอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าขออนุญาตดูในเล่มนี้แทนเนาะเพราะว่าถ้าน้องเป็นอะไรมาเราเพราะจำได้ว่าเหมือนน้องก็ถลอกปอกเปิดมานิดนึง มาดูด้านใน อุ้ยเปิดมาเป็นจีซองเหรอ น่ารักมากค่ะ เออว่ะจะว่าไป ตั้งแต่แกะมานี่ก็ยังไม่ได้จีซองเลยนะสักอันเลย ตั้งแต่ร้องไห้มาเลยอะ อันนี้น้องเจมินปะอุ้ยน้องเจมินน่ารักมากค่ะ อันนี้จะมี feel แบบติดลูกคุณหนูแบบ feel น่ารักน่ารักค่ะหน่อยเนาะอันนี้น้องอีจูปะ หนูโอบความน่ารัก น้องทุกคนบางคนนี้ก็จะมีแบบความเหมือนแบบว่าเด็กโตแต่ก็ยังเป็นโตไม่เต็มที่ยังน่ารักอยู่อันนี้ยังให้เป็นแค่3 ขวบครึ่งส่วนเอ็มสีฟ้าเราจะเป็น4 ขวบนะคะทุกคน น่ารักมาก คือแบบน่ารักมากอะแต่ละคนอะ คือจริงๆอะเราตอนแรกเราตั้งใจจะฉีกผ้าเบอร์นี้มาตกแต่ง แต่เปิดเล่มสีฟ้าแรงไปหน่อยขาดค่ะขาดติดมือมาเลยก็เลยแบบว่าต้องทำฉีกสีฟ้าเลย น้องทุกคนน่ารักมากก็น่ารักกันคนละแบบทุกคนแต่รูปแต่เราชอบเบอร์นี้มากวันนี้เป็นแบบดูแบบน่ารัก สมวัยน้องดีมถึงแม้จะอายุ20 กว่ากันแล้ว น่ารักอ่ะเจโน่เหมือนเด็กฝรั่งเลยอ่ะ พี่มา น่ารักกันอ่ะน่ารักอ่ะ น้องจีซอง น่ารักมาก อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยน้องเจมี่น่ารักมากเลย คือมองในกล้องมันมองไม่เห็นนะทุกคนเราแอบแกะตอนดึกไปหน่อยนิดนึงเพราะเพิ่งว่างมาแกะไม่ค่ะไปรษณีย์มาส่งกู5 โมงค่ะ โอ้5-6 โมงส่งสะดุดเชียว นี่อะไรทุกคน อันนี้คือมีอะไรปะ อ๋อมีอันนี้คือรูปเดียวกับ ชื่ออะไรนะ NCT อันนี้ค่ะเอ้ยน้องเจมิน ใช่น้องเจมินดูขรึมๆเนาะดูเรียบร้อยแต่ก็น่ารักน่ารักที่สุดแหละสำหรับแบบนี้อ่ะ อยู่ด้วยกันเลยแล้วกูก็เขินแค่นี้เราก็เขินเนาะเอาอะไรมาเขินอยู่ เฮ้ยน้องจีซองรูปนี้น่ารักมากเลยอ่ะ feel แบบบิดขี้เกียจปะ คือคนเรามันจะบิดขี้เกียจในขนาดน่ารักขนาดนี้อยากจะคำนึงให้ถึงอ่ะ เจโน่เนาะ พี่มาร์คกับใครอ่ะเชลเลอร์เหรออ๋อแฮชาน อ๋อพี่โน่พี่โน่นี่ใครอ่ะแชชานเหรอจีซอง อุ้ยรูปนี้น่ารักว่ะไม่เห็นนะอุ้ยแต่รูปนี้เจโน่น่ารักมากเลยอ่ะ ไอ้ดีพักหลังมานี้คือแบบเจอแต่แบบพวกแบบมีพี่โน่อะเนาะ เข้ามาตาหลิวต้องหลิวตาตามอะเนาะทุกคน แล้วก็แบบโอ้ยน่ารักจังเลยอย่างเงี้ยทุกคน อุ้ยน้องเชลเลอร์นะคะทุกคนน่ารักมากเอาดีๆน่ารักทุกคนเลยชอบอ่ะเมื่อจะมาคอนอีกอะ วนกลับมาคอนอีกรอบนึงนะคะทุกคนเรารอคอยมากๆนะคะที่เราจะได้เจอน้องดีกันอีกตอนนี้แล้วฉันกดไปได้บัตรหลุมเลยได้บัตรนั่งบนดอยอีกต่างหาก น่ารักมากทุกคนจบนะคะหมด แล้วก็ฟิวกระโปรงกระเป๋า นี่นะทุกคนน่ารักกันมากเลยน้องดีมของดิฉัน มาเรามาดูโพลารอยด์ก่อนเพราะรู้สึกว่าโพลารอยด์หัวเจ้าหัวคนนี้คุ้นมากนี่จะได้จีซองจริงดิแล้วคือเงินที่เสียไปก็คือเปล่าประโยชน์ใช่ไหมเพราะว่าแกะได้เองอะ เราเงยอันนี้ขึ้นมาก่อน อาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่แบบผมเหมือนน้องจีซองมากเมื่อกี้เห็นแบบๆเพราะว่าถ้าโน่ก็จะมีผมอีกผมหนึ่งหรือน้องไซมินไหม1 2ปุ๊บ เพชานค่ะมั่วมาก แล้วมันเหมือนกันตรงไหนเนี่ยกูถามหน่อยงง แชชานนะคะ ทุกคนนี่เนาะน่ารักมาก สรุปเราก็ได้ออแชชานเยอะเหมือนกันนะพักหลังมานี้ก็แกะได้แชชานบ่อยเหมือนกัน อาจจะมีเปลี่ยนเมน อันนี้การ์ดใครอ่ะ แต่คือแบบลายเอาน้องอินจุนลายเซ็นน่ารักมากเพิ่งเคยสังเกตว่าน้องก็ทำลายเซ็นอะไรอย่างนี้น่ารักกันนะคะ ทุกคนนี่เนาะอุ้ยการ์ดก็น่ารักเหมือนกันอุ้ย การ์ดน่ารักมาก เอาดีๆเก็บไม่ได้จีซองเลยเหรอ คุณพี่จริงปะเนี่ย ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับอัลบั้มของน้องดรีมนะคะ ทุกคนก็ตามคาดเดาไม่ได้น้องจีซองตามเคยนะคะ ทุกคนแกะไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนก็ จะเปลี่ยนเมนแล้วกำลังมองอยู่ว่าจะเป็นน้องแจมินหรือน้องอินจุนดีนะคะ ทุกคนแต่คือ แจมินเนี่ยมา3ใบเลยนะคะ ทุกคนก็คือแบบรักแม่มาก แต่ใบที่อยากให้มาจริงๆทำไมคะไม่มาค่ะ อะไรแล้วทุกคนก็ ใครมี ใบที่เราอยากได้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ก็มาแลกกับเราได้นะคะ ทุกคนก็วันนี้ก็ไปกันแล้วไปแล้วนะคะ ไปกันแล้วเลยไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังๆมานี้ก็จะพยายามมาทำคลิปกับแนนให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ ที่จริงอะสั่งอัลบั้ม EXO ไปด้วยแต่เคทายังไม่มาส่งนะคะ ทุกคนยังมาไม่ถึงประเทศไทยเลยนะคะ ก็รอไปก่อนวีคหน้าไม่ก็สิ้นเดือน ไม่ก็สิ้นปีไปเลยค่ะ รอมาพร้อมกับคำหน้าเลยค่ะ นั่นแหละเราทุกคนประชดประชันเก่งอะไรของทุกคนก็ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ